อันนี้จะเป็นคลิปชั่วคราวนะผม เพราะว่าคลิปหลักยังตัดไม่เสร็จ ฉะนั้นแล้วรอไปก่อนนะผม ต่อคิวยาวนะผมคลิปนี้ ผมทำ All Star กับเกมอื่นรอนะผม ฉะนั้นแล้วต่อคิวไป แต่ผมรีบทำอันนี้ก่อนเพราะว่าถือว่ามานั่งพากย์เฉยๆไม่มีอะไรหรอก เอาคลิปนี้ไปนะผม เพราะว่าน่าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างดิ้นรนช่วงแรกกันแหละ แต่ช่วงช่วงหลังมันค่อนข้างของฟูนะ ฉะนั้นแล้วจริงๆผมมีหลายอันนะผม แต่ผมเอาอันนี้มานะผม เอา replay นี้มาแทน ก็ replay นี้จะมีปัญหาช่วงแรกแค่นั้นแหละ แต่ว่าตัวต้นเกมมันค่อนข้างแน่น แต่จริงๆไม่ต้องทำขนาดผมก็ได้นะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงนิดนึง เพลงน่าจะดุเดือดไปหน่อยนึง เดี๋ยวมันจะตึงไปหน่อย เราไม่ได้เล่นตึงขนาดนั้นนะ เรามาเล่นชิวๆ ก็ในเว็บสองก็ไม่มีอะไรหรอก ก็วางตัวตามปกติ ไม่ต้องอัพเพิ่มนะ เคลียร์เว็บสองไป พอขึ้นเว็บสามปุ๊บ ตอนเราเลือกของให้เราดูว่าของเราต้องการอะไรนะผม อย่างตอนนี้ผมว่าต้องการช้อนเก็บช้อนไว้ ช้อนมันได้ทำหลายอย่างนะผม ทำของเว่ก็ได้ของกายก็ได้ จริงๆค่า ค่าไม่จำเป็นไม่ต้องเอาไอ้อิมอีพีดิมมาก็ได้ ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องเอามาก็ได้นะ แต่ผมเอามาเพราะว่าเอามาเก็บไว้ก่อนก็ดี เพราะว่ายังไงสุดท้ายเราเราก็ขายได้นะ พวกตัวเนี้ย ค่าตังเราขาดจริงๆเราขายได้ ตอนตอนเว็บจบ ก่อนเว็บจบเราขายได้ เนี่ยช่วงเว็บสี่เราเริ่มรีหาตัว ถามข้ามนัดรีฟนะ เพราะว่ามันจะอัพ โอเค เริ่มเก็บคอมไข่เลย ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ไข่ไม่ต้องเอามาเพิ่มนะ จริงๆไม่ไม่ควรรีลงมาตรงนี้นะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อันนี้ผมยัง จะจะลองทำให้มันสุดดู อ่า พอได้ตัวก็จะทีมไข่ลงไปเลย ขายตัวที่ไม่ได้ใช้ออกซะ แต่ว่าประเด็นคือในนี้มันได้ใช้หมด ขายไป ไออีพีดีมที่ผมซื้อมานะผม ต่อให้ขายตอนนี้มันก็ได้ตังค์ไม่ครบนะผม ฉะนั้นเก็บไว้ เก็บไว้เลย รอตังค์เว็บหน้าก็ได้ ไม่ต้องรีบ ในช่วงนี้เราสามารถเก็บให้ครบได้อยู่ ครบห้าสิบก่อนเว็บสิบได้นะ มันเก็บได้อยู่ แค่ต้องใจเย็นนิดนึง ตรงนี้ข้ามีถ้วยน้ำชาให้เลือกถ้วยน้ำชามานะผม ถ้วยน้ำชาเป็นตัวที่ใส่คอมที่ดีนะผม เอาเลือกมาเลย จริงๆ ตรงนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะขายก่อนไหม แต่ไม่เป็นไร อัพไปเลยก็ได้ เพราะผมก็อยากให้ตังค์มันมีถึงสิบ แต่ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อนก็ได้ เวฟหกก็เป็นเวฟที่ไม่มีไข่ อันนี้ อันนี้ซวยอยู่นะ ไข่ยังไม่ออกเนี่ย ผ่านมาสองเวฟเลยจะไม่มีไข่ออก ถือว่าค่อนข้างซวยนะ เช็คด้วยว่าทีมคนอื่นเขาเล่นไข่หรือเปล่า หรือว่าทีมเขาเล่นโยนคือแบบ กล่าวมาแก้ไขก็ยังไงก็ไม่รู้แปลกๆนี่ เช็คด้วยว่าเขาเล่นอะไรบ้าง เนี่ยคนนี้เล่นผีก็ระวังหน่อย เราก็ข้ามไป มาไข่ฟองแรกออกมาละ ไหนเรามาดูกันว่าไข่เป็นไข่อะไร ตัวนี้คอมเสียง เก่งนะ แต่ผมไม่เล่นนะ น่าจะแก้ไปทีมไม่ทัน ขายไปเลยแล้วกัน ไข่ฟองที่สองเป็น นก ผมขายเลย นกแบกทีมไม่ได้นะผม มาจะกลายเป็นภาระเปล่าๆนะผม ถึงจะเป็น ตัวที่ skill แรงแต่ ไม่รู้ดิ ผมเคยปั้นแล้วมันไปไปไม่ถึงฝั่งจริง ยอมแพ้เลย มาดูฟองก่อนถึงกิราดอสนะผม จริงๆถ้าถึงกิราดอสมีสองตัวเลือกคือเล่นโดยไม่ต้องพึ่งไข่ แต่พอดีได้ดีปี้นะผมก็จัดทีมลงเลย เราจะได้ฆ่ากิราดอสนะผม หรือจะรอไข่อีกฟองหนึ่งให้ สละไอเทม คือให้กิราดอสฆ่าเราให้ผมตีนะผม มันก็จะได้ ไข่อีกฟองหนึ่งนะผม ก็แล้วแต่คนนะ บางคนไม่สนไข่ละกูจะเอาของก็แล้วแต่ ไม่ผิดผมก็เคยทำเหมือนกัน มันก็ ชนะเหมือนเดิมอะ มีมีไข่มีไม่ไม่ไม่มีไข่ก็ได้เหมือนกันนะผม เพราะว่าตัวที่เราตามหาอยู่ก็คือดิปปี้แล้วก็ ไอ้กบมืด สองตัวนี้เก่งทั้งคู่เลย ถ้ามีคือดีดีกว่าไม่มีอะ ถ้าไม่มีต้องหา ดี พี เอส ตัวอื่นนะ ในเว็บสิบเราจะต้องเลือก unique หนึ่งตัวนะผม เน้นผีเป็นหลักนะผม เก็บผีมาให้ได้นะผมสำคัญมาก จุดตัดสินของเกมคือเว็บสิบ เราจะได้ผีหรือไม่ มาดูกันนะผม หมุนมาหมุนมา ขอผี เอาผีมาให้ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปาดด้วย เออ มันต้องอย่างนั้นดิวะ อืม จริงๆของไม่มีแทงไง แต่ผมก็อยากเลือกไม่มีคิวอยู่ดี ไป ยังไงผมก็ ไม่มีของเวทให้บาเซเหมือนเดิม บาเซ ถ้าจะเลือกบาเซคุณต้องมีของเวทนะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ เป็นผีตัวเดียวก็ยังไงก็ต้องเลือกมานะผม เราไปรู้ดาบหน้า ของไม่ของกายส่วนหลักนะ ของเวทชิ้นเดียวมันไม่พอนะ ข้าจะทำบาเซ บาเซหิวของไปหน่อย งั้นก็รอไปก่อนแล้วกันแต่ยังทำของให้มิมคิวยังไม่ได้นะ ในช่วงนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆอัพเวลไปเรื่อยๆนะผม รอไข่ดิปปี้ออกมานะผม เราจะเอามาเล่นได้นะผมตัวนี้ ตอนนี้มันยังไม่เก่ง ฉะนั้นแล้วถ้าแพ้ช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรนะผม เลือดเราถือว่า save มาประมาณหนึ่งแล้วล่ะ ยังรอดอยู่ เลือดประมาณนี้ค่า ค่าไม่โดนยำหนักก็รอดถึงยี่สิบได้นะผม เดี๋ยวเราจะไปพังงาดตรงนั้นกัน เออเฮ้ยชนะเฉยเลย ไม่รู้ว่าจะชนะเนี่ย ขนาดไม่ใส่ของเลยเนี่ย คือคอมมืดมันแรงโดยที่ไม่ต้องใส่ของ พยายามเน้นมืดไว้ก็ดีช่วงต้นเกม ทำให้เป็นมืดห้านะผม ไม่ต้องทำมืดเจ็ดนะ ไอเทมได้แทงมา อืม มัสเซิลแบนกับ ตุ๊กตา จริงๆต้องไปดูคอมฝั่งตรงข้ามด้วยว่าเวทเยอะหรือเปล่า แต่ว่าเอากายภาพมาก่อนก็ได้ มันเป็นไอเทมสามัญนะนะ กันได้แทบจะ หลายคอมอยู่แล้ว เขาไม่เจอคอมไฟฟ้านะ โอ้โห แรงนะเนี่ย ไม่ได้ใส่ของ damage เลยเนี่ย มีแค่ของแท้ง ดิปปี้ก็ยังไม่ค่อยทำประสิทธิภาพเท่าไหร่ มันยังร่างแรกอยู่ มีคิวก็ยังแรงเหมือนเดิม แอบแปลกใจอยู่เพราะว่าปกติเราจะได้เลือกของก่อน แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็น่าจะยังมีของที่เราเลือกได้นะ เอาฟอสซิลมานะผม เราจะเอาหินดัดให้ ดิปปี้เรานะผม เดี๋ยวเรามาทำหินมืดกัน ให้ดิปปี้ก่อน ส่วนของที่เหลือ มันเป็นของเวท เก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำ เอ๊ะ หรือว่าทำของแท้งก่อน เฮ้ย แต่ว่าไอชิ้นนี้ของแท้งมันไม่ต้องใช้นี่หว่า ไม่ทำแล้วกัน แต่ถือว่า ทีม ทีมเนี้ยมันไม่จำเป็นนะผม พวกของฮิวเลือด ยกเว้นไอ้ตีดูเลือด อันนั้นถือว่าดีอยู่ คือแพ้ไม่เป็นไรนะผม บางทีเราก็สู้ไม่ได้จริงนะช่วงนี้ ตอนนี้ต้องใจเย็น โห เริ่มทำเจ็ดไม่ดิทำเจ็ดกันเยอะแล้วนี่หว่า เดี๋ยวต้องเริ่มทำบ้างละ ในตัวหนึ่ง ตัวนี้เริ่มไปแล้ว อีกนิดนึง รอก่อน จริงๆขาดตัวดาบ ถ้าได้ดาบผีนี่ก็โอเคเลย มันคู่กับตัวน้ำชา มันก็จะได้อุปกรณ์เสริมเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวไอ้อุปกรณ์เสริมเนี่ยเราสามารถ ดูได้ว่ามันดีหรือเปล่า ถ้าอุปกรณ์เสริมไม่ดีผมก็ขายออกก็ได้ ไอ้ ไม่ต้องสนคอมนี้ แต่ถ้าของมันดีจริงเราก็ต้องเก็บไว้นะผม อย่างเช่นไวรัสนะผม ของตึงเลยแหละนั่นน่ะ ถ้าได้ปุ๊บแทบจะชนะเลย damage แรงโคตร อะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ที่หนึ่งเหรอ เฮ้ย ที่หนึ่งจริงด้วยวะ ชนะได้ไงวะ มามืดห้าแล้ว เอามืดลงไป ถ้าทำเวลแปดเสร็จเราก็เตรียมทำผีแปดเลย ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ผีหกก่อน แล้วก็ค่อยทยอยลดมืดออก ใส่ผีเข้าไปแทน ตอนนี้เก็บเงินแล้วก็รออัพแปดอย่างเดียวนะผม ถ้าไม่มีตัวให้กดจริงๆนะ รอแปดอย่างเดียว ช่วงนี้เรากดแต่ตัวผีนี่ ตัวมืดไม่ต้องกดเพิ่มนะ ตอนนี้ตัวมืด damage เราโอเคแล้ว เอามาแค่แบกช่วงนี้แหละ ตัวมืด เอ่อ แต่ว่าคาบสองดาวได้ก็อัพไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ของที่ขาด ฟอสซิล ฟอสซิลเราไม่น่าจะได้ใช้แล้ว เพราะว่าเราไม่มีคอมจิต ถ้ามีคอมจิตก็น่าจะให้ไอ ตัว เพิ่มได้ แต่ไม่เป็นไร อัปเกรด ให้ใครตอนนี้ ไม่มีใครให้เอาอัปเกรดให้ อืมไหนดูดิขาดอะไรบ้างตอนนี้ อ๋อร่างสองแล้วโอเค ดูเหมือนว่าจะขาดแค่แว่นโอเคหาแว่นดำแล้วก็ของก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ สำหรับดากะเพรานะ โอ้ ทีมคนนี้ก็เตือนเนี่ยทำเล่นไป แต่ก็ได้อยู่ เรียบร้อยเราก็มีฮิว ฮิวเราแรงด้วยถ้วยน้ำชาเราฮิวแรง ตัวจับกางเกงเพิ่งอัพมามันแรงขนาดนี้เลยเหรอ ก็เอาเรื่องอยู่นะ น่ะเรามีแว่นดำอันนึง นี่อันนี้อันนี้ อย่าแย่งกูนะเว้ย อย่าปาดนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยกูบอกอย่าปาดเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> กูเอาอะไรล่ะทีเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็ดเค ดิฟไปโดนอีก ไอ้เม็ดพืชนี่ไว้ทำอะไรวะ อัพเลยก็ได้มั้งแปด โอ้ยแย่เลย ทำไงล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวต้องวางแผนก่อน มีของอะไรทดแทนไหม ผีอ๋อตัวนี้ ตอนนี้แปดแล้วผมต้องเอาตัวออกตัวหนึ่ง หรือไม่ก็ทำเป็นผีหก ไอ้เม็ดพืชมันเออเอามาใช้ก็ได้ เอาให้โยตัวนี้ถือ ผมชอบตัวนี้ถือของบัฟ อ๋อจัดไม่ทันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ให้รู้ว่าหลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้ของที่ต้องการเท่าไหร่ <laughs> เราดันชนะรัวซะด้วยช่วงนี้ ฟิลมืดไม่ค่อยมีผลกับเรานะ มันมีคนเล่นคอมมืดด้วยวะ คอมมืดเนี่ยตัวปัญหาเลยแหละถ้าเจอคอมมืดกันเองเนี่ย ใครจะล่วงก่อนเอางี้ด้วย เก็บเงินทำคอมเก้าก็ไม่แย่แต่เดี๋ยวขอตั้งให้มันเรียงก่อน ไอ้พวกตัวที่ไม่ได้เน้นตีก็อยู่ข้างหลังไป จริงๆค่ามีโอกาสนะ จริงๆควรทำผีแปดได้แล้วแต่ว่า ผมเก็บตังค์ไว้ก่อน ไม่ควรต่ำกว่าห้าสิบช่วงนี้ แล้วก็ทีมเราก็เอาตัวรอดได้ดีอยู่แล้วฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ตานี้แพ้ก็ไม่เป็นไร ก็ดี ดีก็แย่แล้วโดนแรงอยู่วะน่ะสิบสามนะ ต่อไปจะเป็นลูเกียแล้วก็ยี่สิบจะเป็นการเลือก เทพ ถ้าเราเลือกเทพผีไม่ได้เราแตกคันนี้ อาจจะชิบหายกัน เฮ้ยโกรธว่ะ แต่เราก็เราเกินมาแฮะอ๋อห้าสิบห้าสิบ เฮ้ยแต่เราก็ได้ห้าสิบเกินอยู่ดีด้วย ชนะลูเกียก็ได้หนึ่งบาทเพิ่ม โกดมันดีมาก แต่ว่าผมยังทิ้งคอมเมอร์ไปได้ ถ้าจะเอาออกต้องเอาออกคู่เลย ขอดูคนอื่นก่อนนะ เนี่ยมันมีหินสี่ยิงด้วยมันไม่แปลกใจหรอก ที่คอมมือจะตีไม่เข้า ถ้าเจอคอมหินอย่าปั้นคอมมืดสู้นะ แต่ถ้าเราปั้นมาแล้วก็ช่วยไม่ได้ แต่เราค่อยๆลดได้นะคอมมืด โอ้โหชิบหายแล้ว เมียเดียวจริงดิผีอะ อย่าโดนป่าเด้อ เมียเดียวด้วยเดี๋ยว โอ้ยเอานี่ก็ได้ เสี่ยงอยู่ มืดอะมีโอกาสออกอยู่แต่ออกยากหน่อย หนึ่งในสามมั้ง อ้อออกพอดีโอเค รอดไปรอดไป ได้ดาร์กไลท์ นึกว่าจะชิบหายซะละ ไม่งั้นคอมผีเราจะต้องตัดมืดออกไปก่อน <laughs> เพราะไม่มีคิวมันไม่มีมืดติดมานะผม ฉะนั้นแล้วการจัดให้ดากะเพราเสียไปหนึ่งช่องเลยมันจะลำบากไปหน่อย แต่ตอนนี้ผมเริ่มเอาผีลงได้ละ เดี๋ยวเอา ต้องเอาไอเทมให้ดาร์กไลท์เพิ่มละ จริงๆไอของเวทเอาให้ไอ จระเข้ก็ได้ แต่ในเมื่อของเวทเหลือเอาให้มันไป จริงๆผมต้องเอา ไอ ตัวยืนเขาออกเพิ่มมาเนี่ย เอาสองตัวนี้ไว้ห่างๆกันหน่อย เพื่อความหล่อเท่ เดี๋ยวมันจะโดนท่าหมูแล้วจะชิบหายกันหมด โอ้โห ชิบหาย อ๋อแต่ได้อยู่ ฮิวเราแรงพอ แทงแตกเลยเมื่อกี้ ดาร์กไลท์ก็แบก damage เดี๋ยวดาร์กเพาจะมาแบก damage แบก damage เออแหละ ต้องเลยคอมเก้า ไม่งั้นต้องเอามืดออกสองตัว ไอ้นี่น่าจะขายแล้วละ แต่ว่าขายไปก็ยังไม่ได้อะไรตอนนี้ รีก่อนก็ได้มั้ง หาผีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยดิโต้สองตัวโอเคพอเลยดิโต้สองตัวนี้ทำอะไรก็ได้แล้วตอน เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง รอรอกัน โอ้เลชิลัมเข้าของแน่นั้นน่ะ ตึงอยู่ แต่เราก็ตึงใช้ได้อยู่ ฮิวเราก็แรง คือเลชิลัมมันจะชนะทางพวกที่วางมอนกระจุกนะผม ถ้าเราวางมอนกระจายกันอย่างนี้ก็ เลชิลัมอาจจะง่อยหน่อย โอ้ยโดนปาดแน่เลยของ อืมเอาของเวทให้ หรือเอ้ย แว่นดีกว่าแว่นดีกว่า แว่นอันนี้เพิ่มระยะเอ้ยไม่ใช่ดิมันทำให้ตีตีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผม แต่ว่าของเพิ่มตีเร็วยังไงผมก็ยกให้ไอ อัปเกรดมากกว่าเนอะ อัปเกรดไม่สุดจริงนะผมเรื่องความเร็ว แต่ชิ้นนี้ก็ดี เอาไว้ดักทางพวกเล่นหมอกแล้วก็ เอาพวกที่โดดไปโดดมาผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวไหม อาจจะโดนอยู่มั้งไม่รู้อะ ไม่เคยไม่เคยเช็ค ไหนเรามาดูดิว่าไอเทมบวกความเร็วสองชิ้นมาเจอกัน แล้วก็ไอ ของ buff ตีไวด้วย ดากะเพราเราจะตีเร็วขนาดไหนนะผมใน comp มืดห้าด้วย ผมยังไม่ทำ comp มืดแปดเพราะอย่างนี้แหละเอ้ย comp ผีแปดเพราะอย่างนี้แหละ โอ้โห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  เจ็ดเคเอาเรื่องอยู่นะ ปอกปอกปอกตัวตัวละลายอ่ะโอ้โห เอาสู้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 โอ้โห เหลือไอ้นี่ อ่า ดาร์กไลท์ก็ป่วนโอ้โห ก็คือเริ่มความเร็วแล้วก็มีคี damage ด้วย cri rate จาก comp มืด แต่เดี๋ยวต้องทำเป็น comp แปดอยู่ดี comp พีแปด อัพเวลเลยดีไหมยัง ยังไม่ได้เฮ้ยอัพเร็วแหละ แต่อัพไปประมาณนี้แหละ สู้อีกรอบหนึ่งก็จะได้เจอไอ้ทันเดอร์ เดี๋ยวมาดูดิว่าหลังได้ของจากทันเดอร์จะช่วยแก้ ไอเทมให้ไม่มีคิวได้ไหม หรือไม่ต้องแก้ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหอ๋อพุ่งอีก อันนี้คอมไฟฟ้าใช่ไหมไม่ใช่คอมไฟฟ้านี่หว่าคอมอะไรวะ โอ้โหละลายอ่ะ คอมนี้ก็แรงนะผมเล่นไป อ่า Darkrai damage ก็นำอยู่ดี อัพได้ประมาณนี้ อีกประมาณสองสามตาก็น่าเอ้ยสองตาแหละ ไม่ต้องประมาณหรอกสองตา ตัวไหนไม่ใช้ขายไปเลย ไหนขอดูซิได้อะไรเอ่ย ไอเอมูลิคอยไรประโยชน์ละ คิงล็อกกับไอเรดออฟเหรอ โอเคไม่มีคิวเราขาดของแท้งอยู่เอาคิงล็อกมาให้มันก็ได้ ไป ผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมจะต้องทำเป็นคอมผีแปด เพื่อเพิ่มความโหดเข้าไปอีก โอเคผมก็มีตัวผีมารอละ รอเสียบเข้าไป มืดเอาตัวนี้ออกแล้ว ดิโต้ยัดเลยไหมจริงๆผมก็อยากยัดไปเลยนะ อ่ายัดดีไหมวะ ไอ้ที่ผมรีหาได้อ๋อไม่ทันละ ตอนนี้ไอ้ เลจิลัมก็น่าจะแห้งตายตามนั้นนะ เนี่ยความโกงของคอมผีตัดตัวปัญหาออกไปเลยหนึ่งตัว <laughs> จบ เลชิลัมก็เป็นดีเมดีพีเขาอะแล้วก็แห้งหายไปเลย <laughs> เอ้าอยู่ๆแบบเลชิลัมหายไปเลย ตามตัวไม่ได้ โอเคประดิษฐ์ได้เป็นขนนกเหรอ เออขนนกกลางๆอ่ะมันก็ไม่ได้ดีมากแต่ใส่ๆไปไม่เป็นไร เอาขายไปตัวไม่ได้ใช้ จริงๆจะเริ่มรีหาเลยก็ได้ที่หนึ่งเลือด ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่หนึ่งเอาลงไหม เข้าลงก็น่าจะชนะแล้วล่ะ ขอดูก่อน อันนี้ไม่ใช่ที่หนึ่งอันนี้ จะไปแล้วนี่ ในชื่อลำนายก็ได้แห้งใช่ไหมล่ะ เอาไม่แห้งเหรอ แปลว่ามีตัวที่สแตทดีกว่า เอาก็แห้งตายอยู่ดีด้วย <laughs> บายบายเพื่อน โอ้โหของ อืมของ คิงเราก็ไม่อยากได้แล้วดิ เอาลูกแก้วมาก็ได้มั้งแต่ดักไรมีลูกแก้วอยู่แล้วอะเอาให้จระเข้แล้วกันอันเนี้ย ไหนขอดูดิมีตัวน่าสนใจไหมเนี่ยจระเข้พอดีเลย สิ่งที่ผมตกใจที่สุดก็คือผมเพิ่งทำโยนัว สองดาวได้ โคตรแปลกเลย ตัวเทียนมาก็ได้จริงๆทำมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรละ จระเข้เอ้ยจระเข้สามสามดาวเป็นไง แรงจัดเลยนะจระเข้สามดาวอะอยู่คอมเนี่ยโคตรแรง อยู่คอมมือคอมอื่นก็แรงเหมือนกันแต่คอมนี้แรงกว่าเป็นพิเศษ เพราะมีพวก curse พวกอะไรพวกนี้ครบเลย โอ้ทุกคนเล่นเลชิลาหมดเลย โอ้กระตุกกระตุก ไอเลชิลัมเนี่ยก็แห้งตายบ่อยแม่งก็ได้ <laughs> เออไม่ทันได้กด skill ป่ะน่ะ โคตรเศร้าเลย ถึกถึกไอ้นี่ถึก มาเรียบร้อย ไอ้พวกตัวเมนหลักๆก็แห้งตายหมด เมื่อกี้เหมือนดักกระเพราตายก่อนปะ ไม่ทันสังเกตเลย แต่ก็ถือว่ายังชนะได้ก็โอเคเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วมา เราก็จะซัดนายเต็มที่เหมือนกันอะ เอาดาบออกเลยได้มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาคีย์ออกกันเคลียร์ช่องกัน เราจะทำจระเข้สามดาวใส่นายอะ มันนายไม่โกรธนะ เฮ้ยแต่ว่าต่อไปซุยกุนนี่หว่าเก็บตังค์ไว้ก่อน ทีมเขาดูเคลียร์ช้านะ เรื่องคอมอะไรแน่วะเนี่ย มันใส่รวมๆกันมา เอ้ยกล่องเทพจ้าๆเหรอ ไม่เอาไม่เอาเก็บไข่นี่แหละ เอาไข่ให้จระเข้ เฮ้ยไม่แล้วกันเอาไว้ไว้นี่แหละ กิงก้ากิงก้า จระเข้ก็ดี แต่ว่าผมอยากเห็นกิงก้าระเบิดแมป ไม่รู้ทำได้ไหม ใบทั้งแมวก็ตึงแล้วนะจริงอะ เอออยากได้กิงก้าทำกิงก้าได้ไหม ต้องเคลียร์ช่องแล้วอะ ต้องเคลียร์ช่องแล้ว โอ้ไม่ทัน เอานี่ออกไปกดไว้ก่อน เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย เอลิชิลับเขาพยายามย้ายตำแหน่งนะ แห้งตายอยู่ดี ชะตากรรมที่ไม่หลีกไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แห้งตายไม่หยุดเลย เอาเรียบร้อย ไอ้คำสาปแห้งตายของคอมแปดมันโกงจริง มันโกงมาก แต่ทีมมันก็ทำยากเหมือนกัน จริงๆมันอาจจะเล่นแทงแล้วเฮ้ยทำได้จริงนะเนี่ย ขออีกสองตัวไหม ดิโต้ตัวหนึ่งก็ได้ ได้ไหม สานฝันให้เป็นจริงหน่อย กระตุกกระตุก อ๋อจระเข้ก็ได้ไหม ดูที่ตัวไหนจะทำสามดาวแล้วได้ก่อนมา ตอนนี้คือไม่ต้องดูสนามแล้วแม่งผลลัพธ์มันชัดเจนแล้ว ยิงขี้แตกขนาดนั้นแห้งตายเรียงตัวด้วย เรียบร้อย อ่ะค่อยดีต่อ จระเข้เอ้ยมันจะทำจระเข้ก่อนนะเนี่ย แค่นี้ฝั่งนั้นก็สิ้นหวังแล้วมั้งเนี่ย อืมไม่ออกไม่เป็นไรอย่างงี้นี่ก็ตาสุดท้ายแล้ว ทำจระเข้สามดาวไปเลย อ้าวเมื่อกี้โค้ดตายเหรอ อ้าวไม่เป็นไร โอ้ยพีคเฉยเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องปรับตำแหน่งนิดนึง ติดเล่นไปหน่อย เขาวางตำแหน่งแบบนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนกับเขา ไอ้เรชิรามมันออกท่าก่อนปะ เดี๋ยวสลับเอาดากะเพราไว้ข้างๆบ้าง โกดถอยมาอยู่หลังสุด มาอยู่ข้างดาร์กไลท์ข้างเลย ไม่หลังสุดไว้กลางๆก็ได้ เฮ้ยแต่จริงก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมมาถึงไอ้เลโคซ่าเนี่ย ไม่เคยมาไกลขนาดนี้ อืมแม็กรีไว้แล้ว เอารีไว้ให้ใครเดีย พวกเก็บ stack ไม่เหมาะกับการใส่รีไว ไอ้นี่ก็ได้นะเนี่ย ไอ้นี่แหละไป ตาท้ายหรือเปล่ารอบนี้ เขาจะพลิกได้ไหมดูดิ แต่ว่าเฮ้ยผมวางเออดากระเพราวาร์ปบิงไปนู่นละ ไปนั่งซอยข้างหลังแทน ดากระเพรามันเป็นตัวล้วงตอนไหนเนี่ย ตีไปตีไป เรียบร้อย มันรอดได้ไงวะเนี่ยดากระเพราตัวเนี้ย อ่าจบพอดีโอเค ไม่ทันได้ถาม โอเคขออนุญาตแคปภาพแล้วก็ไป ทำไกด์กัน เอาไกด์นี่แหละไป